SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์
วันนี้จะมาคุยเรื่องลิงก์ที่อยู่ใน Pull Request กันนะครับว่า AI เข้ามาช่วยในการสรุปเนื้อหาได้อย่างไรครับ สวัสดีครับ SE Corner episode สองร้อยยี่สิบสาม กับผมชัยยงรักขิตเวสกุลนะครับ episode นี้หยิบเอางานวิจัยของนักศึกษาที่ทำอยู่ด้วยกันนะครับ มาเล่าให้ฟังครับ เป็นงานวิจัยที่นักศึกษาไปทำการฝึกงานนะครับ ที่มหาวิทยาลัย Kyushu University ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ไปทำงานกับอาจารย์ที่ทางนั้นนะฮะ แล้วก็ได้หัวข้อมาซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็เพิ่งจะได้รับการตีพิมพ์ไปนะครับ หัวข้อเนี่ยชื่อ AI Link Previewer นะครับ Enhancing Code Reviews with แอล แอล เอ็ม Powered Link Previews ความหมายก็คือว่าใน Pull Request เนี่ยนะครับ ตอนที่เราทำ Code Review บน GitHub มันมี Pull Request หลายอันที่มันมีลิงก์ติดมาด้วย ซึ่งลิงก์เนี่ยมันลิงก์ไปได้หลายอย่าง อาจจะลิงก์ไปที่ตัว issue นะครับ อาจจะลิงก์ไปที่ documentation อาจจะลิงก์ไปอีก pull request หนึ่ง มันอาจจะลิงก์ไปอย่างอื่นเลยที่เป็นเว็บไซต์ข้างนอกที่เกี่ยวข้องนะครับ คือจำนวนลิงก์ที่เป็นไปได้เนี่ยมันมีเยอะมากนะฮะ อย่างตัวอย่างหนึ่งที่พวกเราไปเจอมาก็คือว่ามันมีอยู่ พี อาร์ หนึ่งใน GitHub เนี่ยที่มีจำนวนทั้งหมด ห้าสิบเก้า ลิงก์นะครับ ท่านฟังไม่ผิดนะครับ ห้าสิบเก้า ลิงก์ สี่ ลิงก์เนี่ยเป็นลิงก์ที่ลิงก์ไปภายใน GitHub เอง แล้วก็อีก ห้าสิบห้า ลิงก์เนี่ยมันลิงก์ไปที่ข้างนอก ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้ ห้าสิบห้า เอ่อ ขออภัย ห้าสิบเก้า ลิงก์เนี่ยนะครับ คนที่มานั่งรีวิวเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งไล่ไปทีละลิงก์ทีละลิงก์เนาะเพื่อทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร พวกนี้มันเป็น overhead ในการทำ code review อยู่พอสมควร เพราะว่าผู้ที่เป็นคนรีวิวเนี่ยจะต้องเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วใน context หรือว่าในบริบทของการรีวิวอันเนี้ย ลิงก์เนี้ยมันมีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับรีวิวนี้บ้าง นี่ไม่ต้องคิดเลยว่าท่านต้องไปเปิดทั้งหมด ห้าสิบเก้า ลิงก์ขึ้นมาอ่านนะครับ มันก็จะเสียเวลามากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทีมนะครับเขาก็เลยมีความคิดว่าเราจะสรุปความของแต่ละลิงก์ได้ไหม ก็คือเรียกว่าเป็น Link Previewer นั่นเอง วิธีการก็คือเราจะใช้ตัวเจ้า แอล แอล เอ็ม นะครับมาช่วยในการสรุปเนื้อหาของลิงก์ที่มีอยู่ใน pull request นักศึกษาเนี่ยเขาก็ได้ไปทำมาเป็นตัว extension นะครับ เป็น Chrome extension ที่มันจะดึงเนื้อหาจากลิงก์นะครับ รวมถึงเนื้อหาของ pull request แล้วก็ส่งไปให้ แอล แอล เอ็ม ซึ่งเราใช้ DeepSeek นะฮะ ส่งไปให้ แอล แอล เอ็ม เนี่ยทำการสรุปความ แล้วก็เอาข้อความสรุปที่ได้มาเนี่ยส่งคืนไปให้คนรีวิว จะมีวิธีในการสรุปอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกก็จะเรียกว่าเป็น Meta Database Summary ซึ่งก็คือเป็นแบบที่ง่ายที่สุดตรงไปตรงมาใช้ link title นะครับ แล้วก็เอา metadata ของลิงก์นั้นที่มันลิงก์ไปเนี่ย เนื้อหาสรุปเนี่ย เป็นเหมือนเป็นข้อความแรกๆ ต้นๆ ของตัวบท ของลิงก์ที่ลิงก์ไปครับ คล้ายๆ เป็นเหมือน Google Result เวลาเรา search Google เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีชื่อของลิงก์แล้วก็มีข้อความย่อๆ นะครับ อย่างนั้นเรียกว่า Meta Database แต่คือไม่ได้ทำการสรุปความอะไร ไม่ได้ใช้ตัว แอล แอล เอ็ม ในการทำ แบบที่ สอง เรียกว่า non contextual แอล แอล เอ็ม summary ก็คือว่าเป็นการใช้ แอล แอล เอ็ม เพื่อจะสรุปความ แต่สรุปเฉพาะเนื้อหาของลิงก์ที่อยู่ในบทเอ่อที่อยู่ใน พี อาร์ นั้นๆ อย่างเดียวก็คือจากเนื้อหาที่ให้มาเนี่ยสรุปมาแล้วได้อะไร แบบที่ สาม นะครับ เรียกว่า contextual แอล แอล เอ็ม summary ก็คือว่าเราให้ข้อความที่เป็นเนื้อหาของลิงก์ไป นอกจากนั้นยังให้เนื้อหาของ pull request ต่างๆ ไปด้วยนะครับ คือ title ของ pull request description ของ pull request ชื่อของ repository description ของ repository แล้วก็ตัวเนื้อหาของลิงก์ แล้วก็ให้ตัว DeepSeek เนี่ยมันสรุปเนื้อหาออกมาสั้นๆนะครับ สั้นมากๆก็คือสั้นแค่ประมาณ หนึ่ง ประโยคเท่านั้นเอง ก็นักศึกษาก็ไปสร้างมาเป็นตัว Chrome extension นะครับ ก็สามารถลงไปใน Chrome ได้ แล้วก็พอไปเปิด pull request ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะสามารถแสดง pop up นะครับ เวลาที่เอาเมาส์ไปวางในแต่ละลิงก์มันก็จะมี pop up ขึ้นมา ซึ่งการแสดงผลเนี่ยมันจะต่างกันไปด้วยตำแหน่งที่เอาเมาส์ไปวางนะครับ เช่น ถ้าสมมุติว่าเอาเมาส์ไปวางที่ตรงตัว พี อาร์ description มันก็จะดึงข้อมูลอย่างที่ได้เล่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปวางในพวก comment มันก็จะเอา review comment เนี่ยไปช่วยในการสรุปความเพิ่มเข้าไปด้วยเนาะก็เรียกว่าตาม context ของคนที่รีวิวเลย ก็ได้ทำเป็นตัว extension ขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ไปทำการประเมินดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ เขาก็ไปเอาตัว repository มานะครับ มีอยู่ชุดหนึ่งที่เป็น repository ที่มี code review นะครับ แล้วก็มีการใส่ criteria ว่าเออต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง issue ร้อย commit นะครับ มีคน contribute จำนวนอย่างน้อย สาม คน มี พี อาร์ อย่างน้อย หนึ่งร้อย pull request มีอย่างน้อย หนึ่ง release นะครับ แล้วก็ค่อนข้างใหม่ก็คือมี commit ล่าสุดเนี่ยจะต้องหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่นะแล้วเราก็เอาโปรเจกต์เหล่านี้มาลองทดสอบโดยการใช้วิธีการ summary แบบนี้นะครับ ผลก็คือว่าเราพบว่าวิธีการแบบ contextual summary เนี่ยมันจะได้ผลดีที่สุด อันนี้เป็นการวัดโดยการใช้พวก metrics ในการวัดต่างๆนะครับ มันก็จะมี metric ในการทดสอบว่าข้อความที่สรุปออกมาเนี่ยมันดีไหมนะฮะ มันจะมีชื่อเช่น blur score Meteo Rogue score นะครับ รวมไปถึงความอ่านง่ายหรือเปล่านะครับของการ summarize ด้วย เช่นพวก Flesch Reading Ease พวกนี้นะครับ สรุปก็คือว่าจะเจอว่าตัว contextual ที่เป็นแบบให้เนื้อหาของ pull request เข้าไปด้วยเนี่ย มันจะสรุปความออกมาแล้วดีกว่า แล้วก็ตามด้วย non contextual นะครับ แล้วก็เป็นแบบสุดท้ายก็คือแบบ metadata based snippet แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือพอเอาไปให้คนลองเล่นนะครับ เราก็มีให้คน เจ็ด คนนะครับ มาลองทดสอบโดยการที่เอาตัว extension เนี่ยไปใช้กับลิงก์ไหนก็ได้ใน pull request ที่เขาเลือกเองเลย ผลกลับพบว่าสิ่งที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ จากคนที่มาทดสอบเนี่ยเป็นตัว non contextual summary นะครับ ก็คือว่าไม่ต้องให้ context ไปสรุปแค่เนื้อหาของลิงก์มาก็พอนะอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องไปลองดูกันต่อนะครับว่าเออเป็นแบบไหนดี แล้วก็เราจะต้องเลือกข้อมูลอะไรกันแน่มาใช้เพื่อให้มันสรุปความออกมาได้เข้าใจง่ายกับคนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันนะครับ ตัว tool ตัวนี้ก็จริงๆเปิดให้สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ เรามี source code ให้ ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ของ paper เอาไว้นะครับ ตอนที่มัน publish แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอ publish อยู่นะครับ แต่ว่าก็หวังว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ที่สำหรับคนที่กำลังรีวิวอยู่นะครับ แล้วก็มีลิงก์ให้อ่านเยอะแยะเลยเนี่ย มันมีปัญหากับท่านยังไง จะฝากข้อความมาบอกกันก็ได้นะครับ เพราะทางทีมก็กำลังทำงานในเรื่องนี้อยู่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันใน episode นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ